คุณอีทพิมพ์ธัญญานะคะจาก ในไลน์ถามว่าลูกน้องเคยทุจริตเมื่อ4 ปีที่แล้วและกลับมาทำงานกับเราอีก เรื่องในอดีตได้อโหสิกรรมไม่ถือโกรธเขาแล้วอยากทราบว่าต่อจากนี้ไปจะต้องทำอย่างไร และต้องสวดบทไหนเพื่อที่จะให้เขาเป็นกัลยาณมิตรกับเราต่อไปในอนาคตค่ะ
สวดอีก มันก็ไม่ต้องสวดบทไหนหรอกก็เราตั้งจิตเมตตาให้เขาแล้วเนี่ย ให้อภัยกัน นะการให้อภัยให้ความรู้สึกที่ดีเรียกว่ากุศลธรรมานี่แหละ เมื่อเรายอมรับความจริงหนึ่งเรายอมรับความจริงแล้วนะว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น หรือวิบากเก่าเรา ส่วนมากมันจะอาศัยคนรอบข้างมาวนมาหาเราเรายอมรับความจริงเข้าใจความจริง
พี่หันนี้ได้พี่หันนี้ได้หน่อยค่ะเวลาคนถาม
และกับการให้อภัยเนี่ย คือการดับทุกข์พระองค์บอกว่าการให้ ความรู้สึกที่ดีต่อกันใหม่เริ่มต้นกันใหม่นะไอ้คนที่ถูกให้อภัยลูกน้องก็รู้จักแก้ไขตัวเองนะไม่ใช่ไปทำซ้ำๆเดิมๆเนี่ย ว่า พระองค์ว่า ผู้ได้รับโอกาสแล้วก็แก้ไขตัวเอง
คนถามพี่จะหันไปทางนี้
ผู้มีโอกาสก็ให้โอกาสคนอื่นพระเจ้าว่าให้โอกาส3 ครั้ง นั่นแหละ
พี่ไม่ได้คุยกล้อง
ถึงแบ่งบัวเป็น4 เหล่า
มันเบลอไปอ่ะ
ถ้า3 ครั้งแล้วก็คือตัดหางปล่อยวัดไปเลยคือเหล่าที่4นี่คือการอยู่ร่วมกัน
พี่ไม่ต้องกังวล
นั่นแหละ
มันจะแพนหา
แค่เราก็ไม่ต้องไปสวดบทไหนหรอกแค่ว่า
คนถามได้
ตั้งจิตเมตตาต่อเขา ให้ความรู้สึกที่ดีต่อกันนะ เพราะธรรมชาติของจิตจริงๆเนี่ยจิตทุกจิตมันรักสุขเจ็บทุกข์ถ้าจิตดวงนั้นได้รับความรู้สึกที่ดีมันก็มีความรู้สึกที่ดีตอบนี่คือโดยธรรมชาติไม่ว่าจิตนั้นจะอยู่ในขันหมาขันแมวขันไก่ขันเปรตขันผีขันเทวดาขันมนุษย์หรือขันไหนก็ช่าง โดยความรู้สึกของจิต เหมือนเราเนี่ยแหละใช่ไหม ใจเราก็รักสุขเจ็บทุกข์ใช่ไหมไม่อยากให้ใครมาเบียดเบียนมาหลอกลวงมาทำร้ายมากล่าวร้าย เนี่ยแต่บางสิ่งบางอย่างเราไม่ต้องการทำไมมันเกิดขึ้น ความจริงก็คือวิบากกรรมเราเนี่ยเคยทำไว้เลยวนมา พระเจ้าว่าทุกข์เป็นของควรกำหนดรู้ก็คือการยอมรับกำหนดรู้การยอมรับความจริง และสมุทัยเป็นของควรละ เราก็เลยให้อภัยกันและก็ปล่อยวางอารมณ์เรื่องอดีตนะว่า เนี่ยและสมุทัยใหม่ก็คือไม่ไปเอาผิดเอาโทษกันในปัจจุบัน ก็เลยให้ความเมตตากรุณา ปัจจุบันเกื้อกูลกันนี่คำว่ามรรคเป็นของควรเจริญ ก็คืออริยสัจสี่ทุกข์เป็นของควรกำหนดรู้สมุทัยก็คือ อกุศล ใหม่ที่เราจะทำต่อกันก็ให้ทำต่อกัน และการว่าไม่ทุจริตทางกายทางวาจาทางใจต่อกัน ให้ความเมตตาเมื่อจิตได้รับความเมตตาแล้ว ถ้าวิบากกรรมเราไม่มีเนี่ย ในอดีตส่งมา วิบากนั้นก็จะถูกคลายออกโดยธรรมชาติ หรือว่าธรรมชาติหรือว่าอริยสัจ เราก็เลยเป็นผู้ให้ก่อนเนี่ยผู้เจ้าว่าภาษาบาลีว่าบุพการี ทำสองประการที่ทำได้ยากที่สุด คำว่าบุพการีและความกตัญญูกตเวที มันทำยาก เนี่ยใครทำได้เป็นผู้ประเสริฐ คำว่าบุพการีเป็นผู้ให้ ความรู้สึกที่ดีก่อน เนี่ย ให้ว่าทางกายทางวาจาทางใจและการตอบแทนบุญคุณ ก็ทำได้ยากอีก บุคคลใดทำได้พระเจ้าเป็นผู้ประเสริฐ ส่วนมากมันทำยาก ยืมเงินแล้วหายไปเลย ส่วนมากเป็นอย่างนั้น เนี่ย เรียกว่าบุคคลใดที่ สามารถทำได้เป็นผู้ประเสริฐ เราก็เลยเป็นผู้ให้โอกาสเขาน่ะมันเป็นบุญนั่นน่ะเราให้โอกาสเขา และเขาได้ฟื้นฟูชีวิตใหม่ เพราะว่าทุกคนน่ะมันมีผิดพลาดมาหมดแหละไม่มีใครเก่งมาหมด เพราะทุกคนมาเกิดในโลกมนุษย์นี้ก็คือมีอวิชชามาหมด ไม่มีใครเหนือกว่าใครหรอกจริงๆแล้ว แต่ด้วยวิบากกรรมต่างหากที่เราไม่เข้าใจ นั่นแหละการแก้กรรมเลยแก้ความรู้สึกเราใหม่แก้การกระทำเราใหม่ เรียกว่าแก้กรรม พอรู้สึกไม่ดีมันเกิดขึ้นมาก็ทักมันเห็นไหมหรือว่าการทักอารมณ์ อย่ามันมาครอบงำเราจน เป็นการกระทำกรรมออกไปทางกายทางวาจาและ ถ้าแสดงไปแล้วผลกรรมมันจะวนมาใหม่ นี่ว่าการทักอารมณ์หรือการเรียนรู้อารมณ์ เนี่ยเพื่อมาควบคุมกายวาจาใจเราไม่ให้ทุศีลออกไปนี่เมื่อกายวาจาใจไม่ทุศีลมันก็เป็นมรรค มันก็เป็นกุศล ความไม่เดือดร้อนมันก็ไม่หมุนมาหาเรา นี่เราเขาว่าอริยสัจ พอจะเข้าใจเนาะคนถามไม่รู้เข้าใจหรือเปล่า
ถามผ่านมาทางไลน์
ผ่านมาทางไลน์
นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นนายจ้างที่ดี ให้โอกาสคนอื่น เพราะเวลาข้างหน้าเราไปเจออุปสรรคหรือเจอปัญหานี่ วิบากนี้จะทำให้เราได้รับโอกาสนี่ว่าเราเป็นผู้ให้ไว้ นี่ว่าปฏิบัติธรรมถ้าเราให้เราสิ่งไหนไว้สิ่งนั้นแหละมันจะส่งผลต่อเราถ้าให้ความไม่ดีไว้ความไม่ดีมันก็รอรับเรา ให้เราไปเจอ มันจะดึงดูดเข้ามาถ้าเราทำความดีไว้ความดีก็จะรอรับจิตใจเรา นี่เรากุศลธรรมาอกุศลธรรมา ที่พาไปสวดในงานศพ บอกว่าคนที่มีชีวิตอยู่นะ อกุศลที่ยังไม่ละเพียรละนะ กุศลที่ยังไม่เจริญเพียรเจริญขึ้นมาเพราะว่าเมื่อตายไปแล้วใจเราจะได้ไป ไม่ไปสู่อบายภูมิหรือภาวะที่ต่ำก็เลยอาศัยคำว่าอาศัยอัพยากตาธรรมาก็คือร่างกายเราเนี่ยที่ประกอบด้วยธาตุสี่
อ๋อแชร์ไปแล้ว
เนี่ย ผู้มีปัญญาก็เลย ไม่ปล่อยให้ชีวิตตัวเอง เกิดมาเสียชาติเกิดเป็นมนุษย์ ขาดโอกาสที่จะสร้างความดีไว้รองรับจิตใจตัวเอง เนี่ยผู้ที่ไม่มีคำว่าอวิชชาหรือไม่มีปัญญาก็คือ ผู้ที่ไม่รู้จักสร้างความดีให้ตัวเองละความไม่ดีออกจากใจตัวเอง เพราะว่าสิ่งธรรมะคือสภาพธรรมที่เกี่ยวข้องกับจิตใจเราใจเรานั่นแหละเป็นตัวมหาเหตุเอง นี่ความหมายผู้มีปัญญาแล้วก็เลย ไม่ทำเหตุนั้นขึ้นมาใหม่หรือว่าสมุทัยใหม่ ก็พอจะเข้าใจเนาะพวกเราเข้าใจไหมนี่ นั่นแหละวิธีแก้กรรม นี่คือการแก้กรรม ไม่ได้ไปจุดธูปจุดเทียน <laughs> ทำพิธีปลุกเสกรดน้ำมนต์อันนั้นมันแก้กรรมไม่ได้หรอกมันหลอกให้ใจเราดีใจชั่วคราวว่าอะไรโอ้ได้ทำพิธีแล้วสบายแล้วเงี้ย แต่วิบากมันอยู่เหมือนเดิม เพราะในขณะนั้นเราสบายเหมือนว่า เรากินพริกเผ็ดเรากินน้ำตาลเข้าไปอย่างเงี้ยเพื่อมันบรรเทาเฉยๆนะ นั่นแหละการแก้กรรมแบบชะพราหมณ์นะ ไปทำสะเดาะเคราะห์ชะตาแล้วมันบรรเทาชั่วคราวเฉยๆแต่ไม่ได้ดับทุกข์ แต่หนทางแห่งความดับทุกข์ก็คือการไม่ทำเหตุนั้นขึ้นมาใหม่ เราก็เลยเป็นผู้ให้ก่อนเรียกว่าบุพการี เรียกว่าดานะหรือการให้ทานนั่นแหละ ทานก็เลยทานทางกายทางวาจาทางใจ เนี่ยคำว่าให้ทานไม่ใช่ว่าให้แต่พวกวัตถุรูปธรรม ความรู้สึกเราเนี่ยให้ทาน เนี่ยให้อภัยทานให้ความรู้สึกที่ดีหรือว่า เมตตากรุณา เนี่ยใครให้ออกไปได้ด้วยความรู้สึกนั่นแหละเป็นผู้ประเสริฐหรืออริยะ นี่แหละฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ก็คือการกระทำของเราเป็นผลของเรา นี่คือว่าอริยสัจหรือธรรมชาติ ที่พระเจ้าตรัสรู้เห็น พระพุทธองค์เลยบอกว่าอัตหิอัตโนนาโถเห็นไหม พระองค์ไม่เคยไปบอกพึ่งสิ่งภายนอกแม้แต่พระเจ้ายืนต่อหน้าเราก็ช่วยเราไม่ได้แต่ช่วยบอกทางเราได้ว่าทางไหนเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทางไหนเป็นทางดับทุกข์ นั่นแหละรู้ทุกข์รู้เหตุเกิดทุกข์การกระทำนี้ไม่ควรทำไปนะเพราะผลจะวนมา นี่คือสัจจะเมื่อเรากินพริกปั๊บเราก็ต้องไปเจอวิบากคือเผ็ด กินน้ำตาลปั๊บวิบากก็คือหวาน การกระทำของเราปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะส่งผลไปข้างหน้า พระโสดาบันก็เลยไม่เชื่อหมอดูไม่เชื่อ มงคลถึงข่าวไม่เชื่อสิ่งหญิงเพราะว่ารู้จักว่าตัวเองปัจจุบันทำอะไรอยู่ ถ้ามันพลาดไปก็หยุดเนี่ยตั้งใจใหม่ เนี่ยโสดาบันไม่อาจปฏิบัติกรรมได้ แค่ตั้งใจใหม่ นั่นแหละนั่นคือการแก้กรรม มันไม่มีวิธีอะไรเลย เหมือนเรากินพริกเผ็ดปั๊บก็ตั้งใจใหม่จะไม่กิน ถ้าไม่กินได้ก็คือไม่เผ็ด มันก็เลยไม่มีอะไรดลบันดาลให้เราหรอกว่าอันนี้จะดีอันนี้จะไม่ดี ชีวิตเราที่ลำบากเพราะ บุญเรามันหมดก็เหมือนเงินหมดนั่นแหละ อกุศลเยอะกว่ากุศล เห็นไหมมันหนักไปทางอกุศลชีวิตก็เลยลำบากเดือดร้อน วิธีแก้กรรมเลยเรามาสร้างกุศลขึ้นมาใหม่เนี่ยพระองค์บอกว่า เรื่องอดีตที่มันล่วงมาแล้วก็ล่วงมาแล้วว่าสิ่งดีไม่ดีทั้งหลายก็ช่างมันเถอะ เราไม่ต้องไปให้ค่ามันแล้วพอไม่ดีในอดีตหรือมันระลึกขึ้นมาในปัจจุบันนี่แหละ มันแค่เป็นสัญญาขันธ์ แต่ปัจจุบันเราตั้งใจไว้ตั้งใจใหม่เนี่ยเพราะว่าสติสมาธิ เห็นไหมสมาธิไม่ได้ไปนั่งมั่นตั้งใจมั่นไว้ จะไม่ทำตามสภาพธรรมที่มันจะนำทุกข์มาให้เราเนี่ยการกระทำทางกายทางวาจา มันก็มาจากทางใจเราต่างหาก การภาวนาเลยคือการสอนใจเราก่อนเรียกว่าภาวนา หรือวิปัสสนา หรือสมถะวิปัสสนา อบรมใจเราเนี่ย ไม่ให้ไหลไปตามกระแสแห่ง อกุศลธรรม เมื่ออารมณ์เกิดขึ้นมาด้วยนิสัยคำว่าความโลภความโกรธ ความน้อยใจความขัดเคืองใจ ความเศร้าหมองต่างๆเรียนรู้มัน นั่นแหละมันไม่เที่ยงจริงๆตัวมันเองนะ แต่เราไม่เคยเรียนรู้ก็เลยถูกครอบงำ มันก็เลยเหมือนว่าสภาพธรรมนั้นอยู่เหมือนเดิม
อืม
ทั้งที่สภาวะธรรมนั้นมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นแล้วก็ดับแต่ใจเราต่างหากที่มันเป็นดูดมันไว้ดูดความรู้สึกนั้นไว้ เนี่ยถ้าเราไม่ดูดความรู้สึกนั้นไว้ความรู้สึกมันก็จะหายไป เนี่ยใจเราต่างหากไปดูดความรู้สึกไว้เรียกว่าอุปทานเห็นไหม เนี่ยมาจากตัณหาอุปทาน มันเลยมีความรู้สึกนั้นขึ้นมาว่าภพ ความเดือดร้อน เนี่ย สภาพธรรมต่างๆเลยมันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็หายไป แต่ที่มันไม่หายเพราะว่าตัณหาหรือความไม่รู้ของเราเนี่ยหรืออวิชชานี่แหละ มันไปดูดมันไว้ <laughs> ดูดความรู้สึกไป เหมือนไประลึกถึงเรื่องเก่าเมื่อวานหรือปีที่แล้วอย่างเงี้ยว่าเราเคยทำไม่ดีไว้ มันระลึกขึ้นมาปั๊บมันมีเราในนั้นไง เนี่ยถ้าเราลึกขึ้นมาเป็นแค่สัญญาขันธ์ มันก็จบไป สัญญาไม่มีตัวตนสัญญาไม่เที่ยงพระเจ้าเลยว่าสัญญาเปรียบเสมือนพยับแดด เรารู้จักพยับแดดไหม เหมือนแดดจ้ามองไปมันเป็นเหมือนพยับพยับ
มันระยะระยะ
พอไปใกล้ๆแล้วเอาไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
อ๋อ
เราสัญญาลวงเคยได้ยินเนาะ สัญญาลวงสัญญาเป็นลวงจิตเรา ว่ามันเป็นตัวเป็นตนหรือเป็นสภาวะธรรมมีอยู่จริงแต่ที่จริงมันไม่มีอยู่จริงเนี่ย